ดีเพื่อนๆทุกคนเช่นเคยนะครับผม พบกับผม promza เกมมิ่งนะครับ ต่อกันใน part ที่ห้านะครับผม เป็นไงคิดถึงกันหรือเปล่า ไปเจอกันในเกมครับ อ่า ก็มาต่อกันเลยนะครับผม เดี๋ยวขอกัน ชี้แจงนิดนึง เนี่ยผมก็ได้อยู่กับแคนเดตนะครับ ที่ผมสร้างขึ้นมาใหม่ โอเค แคนลุงสองมึงเสียใจอะที่มึงเตะกูออกจากแคนอะ เดี๋ยวได้รู้สึกสัส โอเค เอามันอะ โอเคครับ งั้นไปเจอกันในเกมแล้วกันครับ อ่า มาแล้วนะครับผม โอเคครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะครับ เพราะว่า ข้างบ้านผม ทำต่อเติมบ้าน เฮ้ย นี่ เสร็จไป แล้วก็ตอนนี้ก็ฝนตกด้วยนะครับ ขออภัยในเสียงรบกวนด้วย รับชมอย่างสนุกนะครับ เสร็จไปครับอีกหนึ่ง สองตัวแล้ว เดี๋ยว เอ้ย เดี๋ยว ให้โทรศัพท์ผม มันพร้อมกว่านี้ เดี๋ยวผมจะแบบ จัดให้แบบสวยๆกว่านี้นะครับ ไม่ใช่จัดให้แบบนานๆกว่านี้ ผมก็จะมาลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆแล้วนะครับผม เออ ใครที่แบบ เข้ามาดูใหม่ก็ ดูๆไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแม่ เดี๋ยวมันก็ คุ้นกับเสียง เสียงพากย์ผมเองนะครับ โอเค อ้าวเฮ้ย ออกไปแล้วเว้ย โอ้อะไรวะ เออ อย่างนี้ก็มีเว้ย <coughs> งั้นไปเจอกันในอีกเกมหนึ่งนะครับ อ่ะ มาแล้วนะครับผม ต่อกันเลย นี่ สวยสวยครับ นี้ก็สวยดิ เนี่ยแคนเดส ใครสนใจบอกได้นะ อุ้ยอุ้ยแหลกแหลกอุ้ย เชิญ จัดการยาวๆครับคลิปนี้ อ่ายังไง ยังไง ยังไง เอาไงครับ เอาไงครับ เอาไงล่ะ เอาไงล่ะ ยังไงล่ะ อยากตัวตัวเองนะ ช่วยไม่ได้ ไม่คนนึงอะ โอ้โห เปิดเสียงเพื่อความมันของผมเองนะ เอ้ย โอ้โห มันเข้ามาอย่างเงี้ย โอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เย็ดเค อ้าว มันวาร์ปมาว่ะ ไงอะ skill แรกเป็นไงล่ะ สวยปะล่ะ <laughs> ไม่ skill เยอะ โอ้โห ถึงกับลุกเลย ถึงกับลุกเลยจังหวะนี้ แหลกๆยังไงไม่รู้อะ เอาเฮ้ย ตัวข้างหลังก็มาละ น่ะ เห็นบ่ อื้อหือ ไม่อยากจะพูด โอ้โห คลิปนี้นี่ยาวแน่นอน บอกเลย ก็ที่แรกก็นึกว่าเออ หกนาที ทีนี้แม่งแหลกกัน โอ้โห แหมอะไรนดสึง นดสึงอ่ะ โอ้มาแรงมาแรง ครับครับ ไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรแพ้ก็ไม่หนีอะ นานๆทีจะเห็นผมแพ้ แน่ คุยไว้ก่อน โม้ไว้ก่อน ปาไปเจ็ดนาทีแล้ว นะครับ ต่อกัน ชึบ เนี่ยมันบั๊กอะ นี่มีแต่บั๊กนี่ว่ามันแค่นั่งเลย โอเค ก็ได้อยู่ พี่ตกตาย เออ เล่นไม่รู้เรื่อง <laughs> เล่นไม่รู้เรื่อง เออ ไอเด็กขี้อ่ะ เป็นวิสุดท้าย โอ้โหนี่ อืม อือหือ
Enemy down.
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ